วันนี้จะมาเสนอเมนูแกงอ่อมไก่ ปลาเป่งจึ่นมาทันทีว่าไอ้นามันสู้ซ่าแต่นอน
เฮ้ย
เชี่ยเกี้ยวมือแน่นอน
โอ้ยเหรอได้
มากำไงวะลำตัวหอมตัวอะเคล็ดลับของแกงอ่อมไก่นะครับ
ครับ
ใส่ตับนักๆลำแน่นอน
เปิง
แกงอ่อมไก่วันนี้ มีอะไรอย่างห้องนี่เลยไก่เมือง หนึ่งตัวสับมาเรียบร้อยครับแล้วก็ น้ำพริกก็คือหอมบัวหอมเตียมพริกแห้งขมิ้นข่าให้หน่อยจะไคร้หน่อยผักชีนี่เอาหากมันใบมะกรูดให้หน่อยนะครับ แล้วก็มีกะปิฮะเครื่องปรุงรสต่างๆคุ้นเคยกันดีแล้วก็แหมยางครับพริกลาบตองเหนือแต่วันนี้ไม่ได้ใส่ในแกงอ่อมไก่นะเอามาเอ็นไว้นี่ไม่ได้
คุ้นเคยกันดี ขายดีขนาดนะ
เอาขายครับขายนี่เสื้อตัวครับเสื้อตองเหนือนะครับซื้อจากไหนนะครับ inbox มาในเพจนะครับง่ายที่สุดโอเคอ่ะอันดับแรกเตรียมก่อนเลยเหมือนเดิมรากผักชีใส่เข้าไป
เพราะว่าเป็นเนื้อสัตว์เนาะ
เนื้อสัตว์ใส่เข้าไป
ขว้างเนาะก็ฮะ
อืมต้นนี่วางไว้ก่อนนี่ ถัดไป
มันได้ยังกินเมอร์นะเมาก็ไปแอลข้างนอกอะ
เออนะกำมีดปบจ้างอ่ะเนี่ย กำพิษกำถูกกำต้องปิ้นน่ะนี่อ่า
ทุกอย่างเนาะ
ซอยจะไคร้หน่อยใส่สองหัวเนาะใส่สองหัวซอยสองหัวปึ๊บ ปึ๊บ โอ้เจ็บคอ
ก็รักเกินอ่ะ
เอากับหัวดีกว่า ไปแห้วจะไปแห้ว
นี่มันโคมแล้วนะ
เอ๊ะ นี่เขาได้มีดใหม่เฮ้ย เดี๋ยวไปซ่อบิดมาใหม่ก่อน คนล้อไปเป็นสปอนเซอร์กับมีดจะบ้างแล้วเดี๋ยวนี้ มันได้เขาก็ไก่แล้วมีดเนี่ยใส่สองหัวพอละใส่จะไคร้นี่มันน้ำมันหนุนหัวเวลามันเวลาเขาแกงอ่อมไปมือๆน่ะมันจะ ข้นเพราะจะไคร้เนี่ย
อืม
ใส่ข่าหน่อย
ต้องแต่งกีบเหรอ
จริงๆเปิ้ลก็ใส่นักแต่ไอ้บ่ชอบกินข่านักอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วแต่คนชอบ
มันมัน แล้วแต่คนชอบแต่ว่ามีความรู้สึกมันใส่หน้ามันส้มอ่ะขมิ้นสับไป
พี่สังเกตหลายรอบแล้วถ้าเมนูไก่นี่มักจะใส่ขมิ้นเนาะ
แม่นครับ ชอบใส่ขมิ้นก็คือแกงอ่อมทั่วไปเนี่ยสีมันดำๆอ่ะมันแบบงามอ่ะมันมันน่ากินให้มันเหลืองๆหน่อยมันก็ได้ดูแบบ น่ากินหน่อยสีเหลืองๆอ่ะสีดำๆไก่ก็ดำเป็นสีเลือดมันขึ้นมามาดูแล้วบะลำอ่ะเคล็ดลับครับ
ทำอาหารต้องโทนร้อนๆเนาะพี่เนาะสีอะ
แม่นอ่าหมดละโอเคพอละที่เหลือใส่เลย
โอ้รอบนี้บวยไป
ตำก่อนแล้วเดี๋ยวพริกหอมเตียมหอมแดงก็ โตยไป
เฉียบเลยพี่
อ่า
โอ้โห
เออวะมันแรงแล้วเดี๋ยวอยากกินตาเป่งจึนมาทันทีว่ะ
ยาวนี่อยู่ไหนครับ
มันแรงมามันตึงสาน้ำสาเนาะ
แรงลามันสู้ซ่าแต่นอนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ถ่ายอยู่กันเนี่ย
ถ่ายอยู่
เอาได้อยู่ไหม เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลย
เอาละเอียดกันเนี่ย
ละเอียดเลยครับระดับสิบ ช่วงนี้ฝนตก
ครับ
ต้องซดน้ำร้อนๆอ่ะกินน้ำร้อนๆมันแรงอะค่ะ ต้องอ่อมไก่ซดน้ำร้อนอุ่นๆจุ่มลื่นคอเอะ
แล้วก็กินกับข้าวเนาะ
กินกับข้าวก็ได้ กับน้ำสากก็ได้
ส่วนมากจะเป็นน้ำซ่า
ส้มปากส้มคอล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 อหมูเฮานะแก
เอ๊ะเมนูนี้มันต้อง
น้ำพริกนี่ตำเลือกบ่เลือกให้ขึ้นอยู่กับอย่างไร
ถ้าแกงเนี่ยเนี่ยก็เลือกถ้าเกิดว่าไปคั่วไปพัดเนี่ยก็มันจะอาจจะเป็นต้องเลือกนะได้หั่นพริกหั่นอย่างหน่อยไงแต่ถ้าแกงนะน้ำมันควรจะข้นไปพร้อมกับน้ำมันเป็นหอมก้ามโคบะขาบมันเกิดมันมันงามอ่ะแต่ถ้าอ่อมเลยเนี่ยก็จ้างมันเมินอย่างได้มันก็ต้องละเอียดไหนไปหมดอะพริกอะ
ถ้าก็ตำไม่ก็เอาอะ
มันเหมือนเมินแก่อะโอ้เกลียด
โอ้หอมแล้วเนอะ
นะหอมยัง
หอมละหอมละ
อ่ะต่อนะครับ
ครับผม
หอมเตรียม
โอ้ใส่นักนะเนาะ
เหนือมัก นี่ซ้ำใจชอบเลย ขอมันต่ำเรียงเพราะมันมาได้เพชรมาได้คิวยังไง
รสชาติของน้ำพริกมันควรจะประมาณไหน
อ่าซูนิใส่แฮเนาะมันก็จะหอมแฮเค็มแฮแล้วก็กลมกล่อมด้วย พริกแกงที่เขาตำคนเดียวเนี่ย
อ๋อมันเข้มข้นด้วยความเค็ม
เข้มข้นด้วยความเค็มและกลมกล่อมหวานไก่ด้วยลืมใส่พริก เอาเลยนี่วัดแล้วเนาะมันเป็นเลขขี้ บอกแล้วตัวไหนใส่ไปเลย
โอเคครับ อันนี้เราเติมพริกลาบเข้าไปไหม
ก็ได้นะมันก็จะมันจะหอมบะแขวนไง
อ๋ออะไร
มันจริงๆมันก็เหมือนใส่บะแขวนนั่นแหละถ้าใส่พริกลาบใส่เข้าไปก็ได้เดี๋ยวเปิ้ลจะว่าอันอันแกงอ่อมก็จะใส่พริกลาบมันขายเกินไปแล้วนะเดี๋ยวมันเปิ้ลจะว่าหัว
เว้นไว้ก่อนเนี่ยน้อย
เว้นให้น้อยมันแบบเมคเซนส์ตัวเลยแกงอ่อมมาใส่พริกลาบอ่าหอมบัว
นี่ใส่นักหรอ
ใส่นักๆไปเลยเนี่ยโอ้ มันแป๊ะแก่นตาไปเลย พักก่อน
นี่ก็มี
อืมแต่น้องพี่ปวดจ้างออกมาเอวมันน่าเกิน โอ้ย
โอ้ย
หอมสด
หอมสด
ใส่หน้าเกินอ่ะ
เต็มโคกฮะ
อืมใส่ประชดกันแล้วนี่
โอ้รุนแรงนะ
เฮ้ยหาตัวหนืดมันก่อนดีกว่าใส่ตัวหนืดมันก็คือกะปิ
อ๋อเทคนิคอะ
อืมไม่งั้นมันหอมสด
กะปิลงไปเลยเนาะครับ
ไปเลยครับ มันได้ ตำง่ายหน่อยอ่ะ อืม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 
โอ้พอสีง่ายขึ้นแต่ โอ้ย เอ๊ะมันสดอย่างนี้ให้ผ้ากันโป้งกันเปื้อนเนี่ยละกันเนี่ย
เออดิแปลงขายมาผ้ากันเปื้อนเนี่ย อืมใครก็ได้ผ้ากันเปื้อนนะครับลองคอมเมนต์มาว่าแค่ได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะแปลงมาขายคือพอ
ถือกูอย่างแต่
เอากูอย่างอ่ะมันสปอนสปอนเซอร์มันมามีว่า ยัง แปลงเอาอย่างขายก็ขอซื้อผมตัวเตอร์ เอ็นดูผมเตอร์
แสดงก็พี่หลักอะ
แปดสิบเก้าบาทพริกลาบตอง
โอ้โห เอเนจีขายนี่มันล้นเลยเนี่ย
ภาระเยอะ
เฮ้ย
วันนี้ตำน้ำพริกไปมีเวลาว่างมาขายอย่างเมื่อขายช่วงตำน้ำพริกไปนะ อ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่แฮะ
อันนั้นได้แล้วครับพี่
ได้ละปอกอะมันเรียกละเดี๋ยวมันอมอมกันไปที่ใส่ทีหลังเพราะว่ากลัวมันสะเด็นใส่เสื้อ
แต่ใส่ก่อนอันนั้นแรกก็ได้พอ
ง่ายกาย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใส่หน่อยก่อน ใส่หนักเดี๋ยวมันจะหอมเกินไป
มันคนมันจะมาก
เจื้อใส่แฮะมันแล้วมันจะเบิ่งเหมือนบะซาบฮะแล้วแต่มันจะหอม
ทอดตัว
ว้า
โอ้ยหิวข้าว
ซาบฮะ
เดี๋ยวไปโยนขึ้นมาซึ่งหมดอ่ะ
อืมเนี่ยใส่หอมแดงนักเนี่ย ตำมาแล้วทั้งเตื้อเดี๋ยวหอมแดงนั่นเดี๋ยวเนี่ย เป็นยังเดี๋ยวไปอ่อมในหม้อแล้วก็มันถึงไหนหมดแล้วพี่ผมเนี่ย เนียนละเนียนละเปาะเปาะ
เนียนนิกนิก
ก็เดี๋ยวไปอ่อมอยู่ โอ้นี่
โอ้
โอ้หมอ โบ นี่
รักแต่รอบเลย
นี่
ถ้วยบโปกเซน
เออเออเมื่อเลยนี่โอเคมา
เสียงแน่นเนี่ย
เดี๋ยวไปเจอกันเตาแก๊สปะ
ตัก
นี่โอ้ได้เปิดแก๊สในมือแล้วหนึ่งนี่นะ
ใจไม่อยากกินแล้ว
เตรียมตัวแก๊สได้เลย
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
เอ้ยคิวคาแรคเตอร์
ไอ้เหี้ยไอ้อย่างมาเดียวเนี่ย
ใส่น้ำมัน
โอเค
คั่วพริกก่อน
มันจะต้มจีนก่อนนะ
จริงๆน้ำพริกน้ำพริกอะถ้ามันที่มันลำอะมันต้องไปคั่วก่อนแต่ถ้าต้มจิ้นอะมันอันนั้นเป็นไว้ยะแกงอ่อมจิ้นควายแกงอ่อมเครื่องในอย่างเงี้ยคือมันใช้เวลาในการที่จะทำให้มันเปื่อยเนาะแต่ไก่นี่มันจะเป็นไงคั่วน้ำพริกใส่
อ๋อ
เดี๋ยวเอาไก่ลงไปคั่วใส่ตัวเลย
ต่างกันนิดนึง
อ่าแล้วก็อ่อมมาเลยเพราะมันใช้เวลาน้อยที่สุดไม่เมินนี่
แสดงว่าอันนี้จะลำกว่าเขาเอาไปคั่ว
เอออันนั้นก็คั่วเหมือนกันแกงอ่อมนะถ้าเกิดลำแต่ก็ต้องไปคั่วนะแล้วแต่สูตรบางสูตรเปิ้ลก็บ่คั่วบางสูตรเปิ้ลก็บ่ใส่แฮแต่นี่ก็ใส่แฮแล้วแต่คนมักชั่ว อ่า อ๋อพูดเลย
โอ้ตั้งแต่หอมขนาด
หอมมากเฮ้ยแกงอ่อมไก่แต่หอมหาครับ
สูตรไหนวะเนี่ย
เฮ้ย ลองกินลองมาแยกกินดูอร่อยมาก
แนะนำเลยเหรอ
แนะนำเลยหอมไหมหอมยัง
หอมมาก
หอมมากหอมมากใส่ไก่ได้ละถ้าหอมมากใส่ไก่ได้ละ
โอ้มันว่าตีอีกอ่ะ
ใส่ไก่เลยช่วย เออแล้วก็เอาไก่ลงไปล้วน แกงอ่อมก้อย
เฮ้ย สำเนียงคุ้นๆกันเนี่ย
อ้อมก้อย
คนตับดอย คนเตะแม่ไก่คนแฮมเหมือนกันหรอ
คล้ายๆกันเลยมันเหมือนคั่วแฮมนะแต่ว่าอันนี้มันน้ำนักไป น้ำพริกนักน้ำนัก กับแก้มกดได้กับข้าวกดได้
ก็จะแก้วแล้วจะเอียงแล้ว
เยี่ยมหอมเนื้อสวกน้ำปลาไปก่อน เพราะจะไปเกมเกมแฮละคือมันกลิ่นน้ำมีกลิ่นน้ำปลาไหมเห็นน้อยกะ อืม
ความหมายมันล้างความหมายนะ
อ่า จากนั้นเติมน้ำ
เอาเติมเลยนะพี่
เลย ท่วมไก่ไปเลย
ใส่น้ำนักเลยเหรอครับ
ใส่น้ำนักเลยไอ้แกงอ้อมหม้อนี่มันแกง
อ๋อเป็นแกง
คือคั่วแกง
แสดงว่าบอกสูตรเดียวครับคั่วแฮมแต่เติมน้ำอะไร
อ่าเดี๋ยวรอมันเดือดไก่มันเปื่อยๆไล่กินพอแล้วก็ปรุงรสเนาะ เดี๋ยวมาดูกันช่วงเวลาว่างนี่ก่อน ไอ้ว่างที่ไม่ได้กินน้ำซ่าก่อนแล้วเราก็กดโทรศัพท์เข้าไปสั่งพริกลาบก็ได้เนอะ
ขายเลยอะ
แต่พอคลิปมาแล้วนะ
ครับ
ใจเย็นนะครับ
อันนี้ต้องเติมน้ำพี่เตือพี่
ถ้ามันแห้งก็เติมเลยบ่ต้องบ่ต้องสองรอบมันแห้งไก่จิ้มน้ำมันน้ำมันหวานหวานไก่แล้วก็ปรุงรส
อ๋อเป็นแกงเนาะต้องมีน้ำ
อ่าแม่นแกงปรุงรสเสร็จก็เตรียมข้าวไว้กินกับ
เข้าไปอีก
ใส่น้ำแข็งตัว
เข้าไหน
โอเค
เลย
สดเดี๋ยวจะรอสดร้อนๆเนี่ย โอ้ได้ตีแล้วแกหามาหัวโจโจเลยมา
ยืมคนนะ
เอาละกา มาจะปรุงรสละผงปรุงรสมาใส่ไปน้อยๆก่อนชิมแล้วเค็มละแฮะแฮะมาเติมละ ปาก มาหน่อย เค็มแล้วกะ ลิ้นจะเพี้ยนกว่าเดิมเดี๋ยวนี้เอานี่ผงนัว ปากโอ้นักเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เกลือแค่เนี้ย
ตาลายละไอ้แม่นว่าบ่ใจบ่ใจบ่ใจ
ถูก ถูกแล้วเนาะ
นะครับถูกแล้วครับทีมงานยืนยันแล้ว
มันมีมดมีมดมีมดอ่ะโอเคนี่มาคนจิ้มเออก็เมินเกินอ่อมอ่ะมันก็ว่าอ่อมคือนานมากอ่ะแต่ว่ามืดแล้วประเดี๋ยวนี้นี่ที่เหลือนี่ใส่ใบบะขูดมันหอมๆนะครับเอาใส่หมดนี่บ่ เดี๋ยวจะตักออกบ่ นี่ว่าฉีกหน่อยใบบะขูดใส่มันหอมๆเนาะ นี่อ่อมไปแหมสักห้านาทีเนาะมันใบบะขูดมันออกหอมๆกันเนาะแน่ได้ที่ละจิ้มได้ที่ละอ่อมหน่อย ไปเดี๋ยวเจอกันบนโต๊ะครับ เรียบร้อยแล้วใส่ผักชีโรยแน่นะกะมัน เนี่ยเคล็ดลับของแกงอ่อมไก่นะครับ ใส่ตับนักๆลำแน่นอนดูว่ามันไก่เท่าไก่บะเท่า รสชาติมันก็พริกแกง นัวนัว กลมกล่อม น้ำจากกระดูกไก่ออกมาเนื่องจากอ่อมมันเมินเนาะแล้วก็ความเป็นไก่เมืองมันก็ มีมันอะ เพราะไฮไลท์ของมันนะอยู่ที่กำนี้ตับไก่
เหลือไว้คือกันหน่อย
อันนี้เอาหัวใจมันไว้แล้วกันเด้อ อันนี้มันจะ เคี้ยวมือแน่นอนนะครับ นิด ใครจะกินข้างก็มันจะมีสองข้างขอจดข้างนึงก่อนแล้วกัน อืม อืม
โอ้ยอย่างนั้นหน่อยกัน
มากำไงวะลำตัวหอมตัวอ่ะ
กี่ค้อนฮ้อนอะไรกับลำอ่ะ โอ้โห จับแต๊ะ
เน็ตที่สุดสุดยอดของแกงอ่อมไก่ละแฝงมาเมินบอกรอเดี๋ยวตาลายเหมือนกันนะเหมือนเดิมนี่นะ ข้าวนึ่งข้าวเนื้อก็ได้ฝนตกตกหิบน้ำฮ้อนฮ้อนไก่กินง่าย เรียบร้อย อร่อยมากครับลองทำดู
ครับ
มายากเมนูไก่นี่เป็นเมนูอย่างนี้ง่ายๆนะคนมากินจีนมาม่าหมูกินนี่กินแค่ไก่เนี่ยก็ต้องเอาไปตัวก็ได้ถ้าคนจะกินมันมีสุขภาพหน่อยก็เอาก็อกไก่มาก็ได้เพราะมันก็ยังก็เป็นโปรตีนก็ได้ใช้น้ำตาลน้ำพริกสูตรนี้ก็ได้ครับอร่อยมากฝากด้วยนะครับนี่เลย พริกลาบตองเหนือตักมาในเพจได้ครับกับเสื้อนะครับฝากเพจตองเหนือเสืออาหารเมืองกด subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทั้งหมดอย่างนั้นนะ
ครับ
เออตามนั้นนะมาเตือนตลอดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ